ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NanaX คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมภาพจำของญี่ปุ่นในหัวเรา ถึงมีสองแบบที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง แบบแรกคือความเงียบสงบ ความมินิมอล สวนหินเซน และบ้านที่โล่งสะอาดตา แบบที่คุณมาริเอะคอนโดหรือมูจินำเสนอให้โลกเห็น แต่ในอีกมุมหนึ่ง ญี่ปุ่นกลับเป็นประเทศที่ผู้คนคลั่งไคล้แบรนด์เนมมากที่สุดในโลก เราเห็นภาพพนักงานเงินเดือนต่อแถวยาวเหยียดหน้าช็อปหลุยส์วิตตอง หรือวัยรุ่นที่ยอมจ่ายเงินเก็บทั้งเดือน เพื่อเสื้อยืดสุพรีมแค่ตัวเดียว
มันดูเหมือนเป็นเรื่องย้อนแย้งใช่ไหมครับ ระหว่างความสมถะกับกิเลส แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองสิ่งนี้ไม่ใช่ขั้วตรงข้าม แต่พวกมันเกิดจากรากเหง้าความกลัวเดียวกันล่ะครับ ใน สิบห้า นาทีนี้เราจะไม่มองญี่ปุ่นในฐานะสถานที่ท่องเที่ยว แต่เราจะมองมันในฐานะกระจกสะท้อนจิตวิทยาของมนุษย์ เราจะมาถอดรหัสกันว่า ภายใต้ความเรียบง่าย และการบริโภคที่บ้าคลั่งนี้ มีกฎที่มองไม่เห็นอะไรซ่อนอยู่ และกฎนั้นกำลังควบคุมชีวิตเราอยู่หรือเปล่า
กุญแจดอกแรกที่จะไขความลับนี้คือสุภาษิตที่คนญี่ปุ่นทุกคนถูกสอนมาตั้งแต่จำความได้ เดรุคุยวะ อุตาเรรุ หรือตะปูที่ยื่นออกมาจะถูกตอกลงไป สำหรับคนไทยเราอาจจะมองว่านี่เป็นแค่คำสอนเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นคำนี้หมายถึงความอยู่รอดครับ ในสมัยก่อนถ้าคุณทำตัวแปลกแยกจากหมู่บ้าน คุณอาจถูกลงโทษด้วยการคว่ำบาตรหรือที่เรียกว่า มูระฮาชิบุ คือการถูกตัดขาดจากความช่วยเหลือทุกอย่าง ซึ่งในยุคนั้นมันหมายถึงความตาย แม้ทุกวันนี้เราจะอยู่ในโตเกียวที่ทันสมัย แต่ความกลัวการถูกทิ้งนี้ยังฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ครับ มันสร้างสภาวะที่เรียกว่า defensive consumption หรือการบริโภคเพื่อป้องกันตัว เราไม่ได้ซื้อของเพื่อจะบอกว่า ฉันเก่งกว่าเธอ แต่เราซื้อเพื่อจะบอกว่า ฉันเหมือนเธอ ได้โปรดอย่าตอกฉันลงไปเลย แล้วเราจะทำอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดครับคำตอบอยู่ในสไลด์ถัดไปครับ ลองมองดูภาพนี้ครับ นี่คือช่วงฤดูการหางาน หรือชูคัตสึ นักศึกษานับแสนคนที่เคยแต่งตัวแฟชั่นหลากสีสัน จู่ๆก็พร้อมใจกันสวม recruit suit สีดำสนิทเหมือนกันหมด โดยมิได้นัดหมาย เสื้อเชิ้ตขาว สูทดำ กระเป๋าทรงสี่เหลี่ยม แม้แต่สีผมก็ต้องย้อมกลับเป็นสีดำ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นครับ แต่มันคือพิธีกรรมแห่งการลบตัวตน หรือ erasure of self ชุดสูทนี้กำลังส่งสัญญาณบอกนายจ้างว่า ผมว่าง่าย ผมไม่มีอีโก้ และผมพร้อมจะเป็นฟันเฟืองที่เหมือนกับคนอื่น มันคือความปลอดภัยขั้นสุดยอด เพราะถ้าทุกคนแต่งเหมือนกัน ก็จะไม่มีตะปูตัวไหนยื่นออกมาให้ถูกตอก แต่คำถามคือ ถ้าเราไม่ได้ใส่สูททำงานล่ะ ในวันหยุดหรือชีวิตประจำวัน เราจะมีวิธีซ่อนตัวยังไงให้ดูดี นี่คือที่มาของแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เรามักเข้าใจผิดว่ามูจิหรือสไตล์มินิมอลคือความต้องการเข้าถึงจิตวิญญาณแห่งเซน แต่ในเชิงสังคมศาสตร์ มันคือชุดพรางชั้นยอดครับ คำว่ามูจิมาจากมุจิรุชิเรียวฮิง แปลตรงตัวว่าสินค้าคุณภาพดีที่ไม่มียี่ห้อ ในสังคมที่การใส่แบรนด์ผิดๆถูกๆ อาจทำให้คุณถูกนินทาได้ การเลือกใส่สิ่งที่ไม่มีแบรนด์คือทางรอดที่ฉลาดที่สุด นี่คือคอนเซปต์ที่เรียกว่า บุนัน แปลว่าปลอดภัย หรือไร้ที่ติ เสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆ กางเกงสีเบจ มันช่วยให้คุณรอดพ้นจากข้อหาสองประการ หนึ่ง. คุณไม่ดูอวดรวยจนน่าหมั่นไส้ สอง. คุณไม่ดูซอมซ่อจนน่ารังเกียจ มันคือจุดกึ่งกลางที่สมบูรณ์แบบสำหรับการอยู่ในสังคมที่ขี้เกรงใจและระมัดระวังตัว แต่ความระมัดระวังนี้เกิดขึ้นเพราะใครกำลังมองเราอยู่ครับ คำตอบคือปีศาจที่ชื่อว่าเซเกนเตครับ คำนี้แปลยากสักหน่อย แต่มันหมายถึงสายตาของสังคม หรือหน้าตาของเราในสายตาคนรอบข้าง ในโลกตะวันตก พฤติกรรมคนถูกควบคุมด้วยความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจเราเอง แต่ในญี่ปุ่นและเอเชียหลายประเทศ เราถูกควบคุมด้วยความละอายที่เกิดจากสายตาคนอื่น เซเกนเตไม่ใช่กฎหมาย แต่มันทรงพลังยิ่งกว่า มันคือเสียงซุบซิบของป้าข้างบ้าน มันคือสายตาของเพื่อนร่วมงานตอนคุณเดินเข้าออฟฟิศ ความกลัวที่จะเสียหน้า หรือดูไม่ได้มาตรฐานนี่แหละครับ คือแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจมหาศาล เพราะเมื่อคุณต้องออกไปยืนท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ คุณจำเป็นต้องมีเกราะ และเกราะในโลกทุนนิยมทำมาจากหนังแท้ และโลโก้แบรนด์เนมครับ ทีนี้เรามาถึงจุดพลิกผันครับ เรามักคิดว่าคนซื้อหลุยส์วิตต้องเพราะอยากอวดรวย แต่สำหรับคนจำนวนมากในญี่ปุ่น แบรนด์เนมไม่ใช่ถ้วยรางวัลครับ แต่มันคือบัตรผ่าน ลองจินตนาการว่าคุณต้องไปงานสังคม และคุณไม่มั่นใจในตัวเองเลย การถือกระเป๋าที่ทุกคนรู้จักราคา และยอมรับในคุณค่าของมันช่วยลดความเสี่ยงให้คุณได้ครับ มันคือตรรกะที่ว่า ถ้าฉันใช้ของที่ทุกคนยอมรับ ฉันก็จะได้รับการยอมรับไปด้วย กระเป๋าใบละแสนจึงทำหน้าที่เหมือนกรมธรรม์ประกันภัยทางสังคม มันบอกคนรอบข้างว่า ฉันเป็นคนปกตินะ ฉันรู้กฎกติกา และฉันมีสถานะที่มั่นคงพอ ดังนั้นการบริโภคที่ดูฟุ่มเฟือยนี้ จริงๆ แล้วกลับมีเหตุผลที่สมเหตุสมผลอย่างน่าตกใจในบริบทของความกลัวครับ นักเศรษฐศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า conspicuous conformity หรือการทำตัวเหมือนกัน แต่เหนือกว่า ในเมื่อทุกคนต้องใส่สูทดำหรือถือกระเป๋าทรงสุภาพเหมือนกันหมด เราจะแข่งกันที่detail ครับ ฉันเหมือนคุณนะ ฉันทำตามกฎ แต่ฉันดีกว่า เพราะกระเป๋าฉันแพงกว่า นี่คือการกบฏที่ปลอดภัยครับ มันอนุญาตให้เราแข่งขันเรื่องสถานะได้ โดยไม่ต้องแหกกฎของสังคมให้โดนตอก แต่คำถามที่น่าสนใจคือ พนักงานออฟฟิศเงินเดือนธรรมดาธรรมดา เอาเงินจากไหนมาซื้อกระเป๋าใบละแสน คำตอบซ่อนอยู่ในโครงสร้างครอบครัวแบบญี่ปุ่นครับ ขอให้รู้จักกับปรากฏการณ์ Parasite Single ครับ ชื่ออาจจะดูแรงแต่ในทางเศรษฐศาสตร์มันน่าสนใจมากนะครับ นี่คือกลุ่มคนโสดวัยทำงานที่ยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณไม่ต้องจ่ายค่าที่พัก เงินเดือนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของคุณ คือเงินที่คุณใช้ซื้อความสุขได้เต็มที่ ศาสตราจารย์ยามาดะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า ชนชั้นสูงที่ซ่อนตัว Aristocrats of Consumption นี่คือเหตุผลที่ยอดขายแบรนด์หรูในญี่ปุ่นสูงหลิว สวนทางกับรายได้เฉลี่ย และลึกๆแล้ว การเปย์ของแพงเหล่านี้ คือการกบฏเงียบๆของผู้หญิงญี่ปุ่น ที่ไม่อยากรีบแต่งงานไปเป็นแม่บ้านเหมือนรุ่นแม่ กระเป๋าแบรนด์เนมจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่พวกเธอซื้อให้ตัวเองครับ แต่โลกหมุนไปครับ หลังจากเศรษฐกิจฟองสบู่แตก และญี่ปุ่นเข้าสู่ทศวรรษที่สูญหาย เราได้เห็นการเกิดของคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Satori Generation หรือรุ่นผู้ตื่นรู้ บางคนอาจเรียกว่ารุ่นปลงตก คนรุ่นนี้เติบโตมาเห็นพ่อแม่ทำงานหนักแทบตาย แต่บริษัทก็ยังล้ม พวกเขาเลยตั้งคำถามว่าจะปีนบันไดองค์กรไปเพื่ออะไร พวกเขาเริ่มไม่สนใจรถสปอร์ต ไม่สนใจนาฬิกาทองคำ แต่หันมาให้ความสำคัญกับประสบการณ์ และความหมายของชีวิตแทน เมื่อคนรุ่นนี้ไม่อยากตะโกนบอกความรวยผ่านโลโก้อีกต่อไป เทรนด์ใหม่จึงถือกำเนิดขึ้นครับ ยินดีต้อนรับสู่ยุคของ Quiet Luxury หรือความหรูหราที่เงียบเชียบ ในยุคนี้ความรวยที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องตะโกนครับ แต่มันจะกระซิบ เสื้อโค้ทแคชเมียร์ตัวละสองแสนที่ไม่มีโลโก้แม้แต่จุดเดียว คนทั่วไปดูไม่ออกหรอกครับ แต่คนวงในด้วยกันจะดูออกทันที นี่คือวิวัฒนาการขั้นกว่าของ Sekentei ครับ มันคือการสร้างรหัสลับเฉพาะกลุ่ม ใครที่ดูออกคือพวกเดียวกัน ใครดูไม่ออกคือคนนอก มันปลอดภัยกว่า ดูถ่อมตนกว่า แต่ก็ยังแบ่งแยกชนชั้นได้อย่างเลือดเย็นเหมือนเดิม แล้วเราในฐานะคนธรรมดาจะเล่นเกมนี้ยังไง โดยไม่สูญเสียตัวเองไป
คำตอบอยู่ที่ศิลปะของการเป็นกบฏอย่างมีชั้นเชิงครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นตะปูที่ยื่นออกมาจนโดนทุบ แต่เราสามารถเป็นตะปูทองคำที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ คนญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมการใส่สูทที่เรียบกริบ แต่ซับในเป็นลวดลายที่วิจิตรบรรจงมาก นี่คือปรัชญาที่เรานำมาใช้ได้ครับ เคารพกฎภายนอก เพื่อซื้อความสงบ แต่รักษาตัวตนภายในให้เรายังมีชีวิต คุณอาจจะยอมใส่เครื่องแบบสังคมเพื่อให้ทำงานได้ราบรื่น แต่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นาฬิกาที่คุณชอบ งานอดิเรกที่คุณรัก จงใส่มันลงไปให้เต็มที่ เปลี่ยนจากการหาการยอมรับจากภายนอก มาสู่สิ่งสำคัญในสไลด์ถัดไปครับ
สิ่งนั้นคือการเปลี่ยนเป้าหมายจาก Sekentei ไปสู่ Ikigai เมื่อคุณเจอ Ikigai คุณจะไม่ซื้อกล้องราคาแพงเพื่ออวดเพื่อน แต่คุณซื้อเพราะคุณรักการถ่ายภาพจริงๆ คุณค่าของสิ่งนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าคนอื่นมองมันยังไง แต่อยู่ที่ว่ามันทำให้ใจคุณฟูแค่ไหน เมื่อเราย้ายจุดยืนจากผู้ถูกมองมาเป็นผู้ลงมือทำ เกราะแบรนด์เนมพวกนั้นก็เริ่มจำเป็นน้อยลง เพราะความมั่นใจมันเกิดขึ้นจากข้างในแล้ว
สุดท้ายนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณทิ้งของแบรนด์เนมหรือเลิกแคร์สายตาคนอื่นไปเลยนะครับ เพราะในโลกความเป็นจริง เราทุกคนต่างต้องสวมหน้ากากหรือ Tatemae เพื่ออยู่ร่วมกัน การรู้จักประนีประนอมคือทักษะของผู้ใหญ่ที่มีปัญญา แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้หน้ากากนั้นกลืนกินใบหน้าที่แท้จริงของคุณไป จงสวมหน้ากากเพื่อปกป้องจิตวิญญาณข้างใน ไม่ใช่สวมเพื่อขังตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจเกมนี้ คุณจะเดินเข้าร้านหลุยส์วิตตอง หรือร้านมูจิด้วยความรู้สึกใหม่ ไม่ใช่เพราะคุณกลัว แต่เพราะคุณเลือกที่จะเล่นเกมนี้ด้วยตัวคุณเอง
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ และกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่อง NanaX ขอบคุณที่ใช้เวลาคิดไปด้วยกัน เพราะบางความคิดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้มากกว่าที่คิด แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ